สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอก่อน ตอนนี้กี่โมงแล้วอะจุ้ย รอ
อีกยี่สิบนาทีหกโมง
อีกยี่สิบนาทีหกโมง ประชากรไปอยู่ไหนกันนะ ประชากรไปอยู่ไหนกันนะ เอ๊ะ แสง โอ้นี้ไม่สวย แสงนี้ดีกว่า
เปิดแสงให้ไหม
อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน มากันแล้ว สวัสดีนะทุกคน ครูเงาะขออนุญาตไม่แต่งหน้านะ <laughs> ขี้เกียจ เอ่อ อยู่บ้านอะเนาะ แต่ว่าเนี่ยแต่งตัวนะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาไลฟ์สั้นๆแหละ อยากจะมาบอกทุกคน อันคือ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ เสียงชัดเจนไหม เสียงชัดเจนไหม เออ เอ้ย ไอ้แปม ครูเอาหมวกแกไปใส่แล้วนะ น้ำลายกระเด็นเต็ม เต็มหน้ากากเลย โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ครูวันนี้มาวันเกิดครูแหละ เนื่องจากวันเป็นวันเกิดแล้วก็ฉลอง follower ล้าน follower นะ ครูก็เลยแจกคลาสฟรี หลายคนน่าจะรู้แล้วนะคะ ครูเริ่มจริงๆโปรโมทลงไปแล้ว แต่ว่าใครที่ไม่รู้ก็เลยจะมาไลฟ์บอกนะคะ ครูแจกคลาสฟรี คลาสที่เกี่ยวกับการตั้งเป้านะ ถ้าเกิดใครคิดที่อยากจะทำอะไรแล้วทำไม่สำเร็จสักที เฮ้ย ตั้งใจจะทำมานานแล้วพอทำไปสักพักนึง อ้าว เลิกล้มความตั้งใจลงไปนะคะ ในคลาสฟรีอันนี้ ครูเงาะแจกฟรีไปเลย ให้ทุกเทคนิคที่จะทำให้คุณกลับมายืนในเป้าของคุณได้ มีทั้งทริคแล้วก็วิธีการหลอกสมอง เพื่อให้สมองของเราเนี่ยอยากที่จะทำตามเป้าของเราให้สำเร็จนะคะ ขอบคุณที่อวยพรวันเกิดมานะคะ โอ้ยคุณเก่งบอกไม่แต่งหน้าก็สวยบ้าบอยอมรับ <laughs> อย่ารีบกดหนีครูไปล่ะ ให้ชมชมให้ครูโอกาสชมตัวเองบ้างเถอะนะ วันเกิดครูนะ ก็วันเกิดเนี่ยนะ สำหรับครูครูก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากแล้ว เพราะมันก็เกิดมาหลายปีแล้ว <laughs> สิ่งที่ครูวันนี้แฟนก็ถามกันรู้สึกยังไงที่เออแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีอะไรเงี้ย ครูก็บอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกต่างจากเมื่อนาทีก่อนหน้าหรือเมื่อวานเท่าไหร่ จริงๆมันก็เป็นวันสมมุติอะเนาะ วันที่เราสมมุติว่าเราเกิดมาวันนี้ให้เราได้มีวิธีจำอะนะ เหมือนกับนาฬิกาพอมันขึ้นเที่ยงคืนมันก็ไป แต่ว่าความแก่จริงๆแล้วพวกเราแก่ทุกวินาทีนะคะ เราแก่ลงทุกวินาที มันไม่มีหรอก เอ้ย ตอนนี้อายุแก่ขึ้นแล้ว ผมงอกติ้งขึ้นมา พอวันนี้เกิดอีกหนึ่งวันติ้งมา มันไม่ได้งอกตอนวันที่วันเกิดเราเนอะ มันงอกทุกวัน มันอยากงอกก็งอกเนี่ย ให้ดู ให้ดูปลายงอกเนี่ย ตรงนี้เห็นปะ นะงอกปอยงอกนี่เราก็เอาปิดไว้ <laughs> นะคะมันก็มีงอกตามประสาของมันนะเพราะว่ามันเป็นตามวัยร่างกายของเรามันต้องชราอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงทุกวันเนาะเราก็รอยเหี่ยวรอยย่นอะไรมันก็ต้องเกิดขึ้นทุกวันก็ขอให้ระลึกไว้อย่างเดียวถ้าเกิดเป็นวันเกิดนะคะให้ระลึกรู้ไว้อย่างเดียวว่าเวลาแห่งการทำความดีของเราเวลาแห่งการสั่งสมบารมีของเรากำลังลดลงไปในอีกหนึ่งวันในในอีกหนึ่งปีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีอายุถึงเท่าไหร่นะเราอาจจะมีอายุถึงร้อยปีเราอาจจะมีอายุแค่สี่สิบ สามสิบเราไม่รู้เลยรู้แค่ว่าทุกวันเกิดมันคือการนับเวลาถอยหลังที่เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกฉะนั้นจงอย่าใช้ด้วยความประมาทเราก็ใช้ด้วยการแบ่งปันให้กับผู้คนไปเท่ากับที่เรามากเท่าที่เราจะทำได้นะ ครูเงาะก็เลยอยากจะบอกทุกคนโอ้ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้กับครูนะครูซาบซึ้งมากขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาติดตามด้วยกันมาแบ่งปันข้อมูลดีๆซึ่งกันและกันแบ่งปันความรักครูซาบซึ้งในความรักและความปรารถนาดีของทุกคนมากๆนะคะใครก็ตามที่อวยพรเข้ามานะคะครูขอบคุณมากๆมีคนบอกว่าชอบเวลาเป็นพิธีกรขอบคุณมากๆค่ะอายุไม่มีผลกับครูจริงๆขอบคุณนะคะมีผล <laughs> ก็ตามไว้อะเนาะเออก็ให้เป็นวิทยาทานเถอะค่ะครูเศรษฐกิจแบบนี้ให้เขาเอาไปประยุกต์ใช่ค่ะครูให้แจกคลาสฟรีนะคะในคลาสฟรีของครูนี้อ่ะเดี๋ยวครูไปกดเละกดอะไรมั่วซั่วเนี่ยเดี๋ยวกันแป๊บนึงโอเค ทำไงนะไอ้ข้อความมันถึงจะไม่บังอ่ะตรงนี้ละกันอ่ะครูเห็นละ คือตอนนี้ครูแจกคลาสฟรีนะคะสามารถพอเอ่อ ออกจากไลฟ์นี้ไปก็ไปกดโหลดได้ให้ add เข้ามาที่ไหนนะ ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดของ kru-ngor นะคะ แอด นะมีแอดข้างหน้าด้วยนะแล้วก็ เค อาร์ ยู ขีดกลาง เอ็น จี โอ อาร์ เดี๋ยวทีมเราจะแปะนะคะแล้วคุณก็บอกมาเลยว่าขอคลาสฟรีนะคะคลาสตั้งเป้านะคะคลาสนี้มูลค่าประมาณเท่าไหร่ สองพัน กว่าบาทครูจำราคาไม่ได้ ให้ไปเลยนะคะเอาไปทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ที่เราอยู่ในสภาวะที่ เรามีโอกาสได้ทำตามเป้าของเรามากขึ้นเพราะว่ามีเวลามากขึ้นนะคะสำหรับหลายๆคนที่ สามารถอยู่อยู่ที่บ้านได้แล้วก็มีเวลาก็เอาอันนี้ไปตั้งเป้าเพราะว่าย้ำค่ะการตั้งเป้าไม่ได้เกิดจากการนึกอยาก นะคะสมองไม่ได้ทำงานแบบนั้นนะคะการตั้งเป้ามันต้องเกิดจากความแน่วแน่ของจิตซึ่งจะต้องใช้กลไกทางสมองในการหลอก สิ่งนี้นะคะซึ่งครูเงาะให้ไว้ในขั้นตอนนะคะเป็นเป็นคลาสยาวประมาณสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะก็เข้าไปดูกันได้เลยแจกฟรีนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะให้แอดเข้าไปที่ ไลน์ แอดครูเงาะนะคะไม่มีกำหนดเวลาด้วยนะคะเดี๋ยวเราให้ฟรีให้ฟรีต่อเนื่องเลยค่ะใครจะมาตอนไหน เอาไปให้ลูกให้หลานดูแชร์ไปให้ใครก็ได้ที่เราต้องการอยากช่วยเหลือเขานะคะ ไลน์ แอดนะคะ แอด เค อาร์ ยู ขีดกลาง เอ็น จี โอ อาร์ ครูเงาะแจกคลาสฟรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะพยายามทำ trance แจกอีกนะคะ เป็น trance trance คืออะไร trance คือคลื่นนะคะ การพาคนเข้าไปอยู่สภาวะภวังค์ภวังค์ที่จะทำให้จิตใต้สำนึกของเราเปิด แล้วทันทีที่เราใส่ข้อมูลดีๆเข้าไป มันก็จะตรงเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลย เร็วๆนี้เดี๋ยวจะทำอันนี้แจกด้วย เพื่อให้เน้นเรื่องให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณ ทุกคำอวยพรนะคะ คลาสตั้งเป้านะ ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่โพสต์ในนี้นะจ๊ะ คุณแพทจ๋า คุณแพทเขียนว่า คลาสตั้งเป้าค่ะ ไม่ใช่โพสต์ในนี้นะคะ ไปโพสต์ใน ไลน์ แอดของครูเงาะนะคะ at kru ขีดกลาง ngor นะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรจริงๆที่เข้ามานะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เราแจกคลาสฟรีไปหาดูเอาได้ แล้วก็วันนี้ ฉลอง เออเนี่ยมีคนมาแปะให้แล้วนะคะ อ่าอยากได้เคล็ดลับความอัจฉริยะของเด็กในรายการ โอ้ครูได้เอาคุณพ่อคุณแม่ของน้องฮับนะคะ มาเอ่อไขปริศนาวิธีการเลี้ยงลูกยังไงให้อัจฉริยะ เอามาแล้ว แล้วตอนนี้นะคะ ก็แชร์ไปแล้วไปหาดูได้ โอ้ ใครอยากได้คลาสการแสดงฟรี มีอีก อู้ชอบแจกจังเลยสนุก <laughs> คืออย่างนี้ แต่ว่าคลาสการแสดงเนี่ย การแสดงของครูเนี่ย ครูมีความเชื่อหนึ่งอย่างว่าการแสดงเนี่ย มันจะช่วยให้คนพัฒนาคนได้ ครูมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ต้องกราบครูบาอาจารย์ด้านการแสดงทั้งหมดที่ทำให้ครูรู้จักตัวเองนะคะ ครูการแสดงจะต้องคุณจะต้องรักการแสดงจริง ซึ่งเราจะรู้ว่าคุณรักการแสดงจริงๆได้ เรามี challenge นะคะ ตอนนี้มี challenge ชื่อว่า เอ่อ แฮชแท็กของครูเงาะเองนะคะ แฮชแท็กโควิดจิตไม่ตก เออ ใครที่อยากได้คลาสฟรีการแสดงซึ่งครูเงาะสอนเอง เป็นสอนสดทาง Zoom นะคะ สอนออนไลน์สดนะ ครูเงาะสอนเอง เป็นคลาส improvisation เอ่อสอนให้คนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ สอนให้คนเป็นนักสื่อสารยอดเยี่ยมนะ แล้วก็คลาส emotional control การควบคุมอารมณ์ การสร้างอารมณ์และจบอารมณ์ของตัวเองได้ คลาส เอ่อ การวิเคราะห์ character วิเคราะห์คนทำให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักคนต่างๆว่าแต่ละคนแตกต่างกันเนี่ยมันเพราะอะไรนะ เกิดจากการเลี้ยงดูแบบไหน ความเชื่อ ความคิด ความอ่านของแต่ละคนเป็นแบบไหนนะ คลาสพวกนี้นะคะ ถ้าคุณทำ challenge challenge ได้ง่ายคืออะไรรู้ป่ะ คุณจะไปโพสต์ใน TikTok ใน ไอ จี ใน Facebook อะไรก็ได้เลยนะคะของคุณ โดยคุณจะต้องทำโชว์ คุณจะต้องทำโชว์ โดยในโชว์ของคุณนั้นนะ คุณจะต้องมีคำว่าเกี่ยวอะไรกับโควิดก็ได้ หรือเพื่อให้คน entertain ให้คนรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มีความสุขที่ได้ดูคุณ เพราะการแสดงเรามีหน้าที่เพื่อสร้างความสุขให้กับผู้คนใช่ไหมคะ ฉะนั้นพอคุณทำเสร็จปุ๊บคุณแฮชแท็กเลย เดี๋ยวครูเอากฎกติกามาแปะไว้ กลับมาแล้วกลับมาแล้วครูกลับมาแล้ว แฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กว่า เอ่อ อะไรวะ โค โทษที แฮชแท็กโควิดจิตไม่ตก แล้วก็แฮชแท็กว่า เอ่อ เพราะ the the drama เชื่อในพลังของการแสดงเออแล้วพอคุณแฮชแท็กนี้เสร็จใช่ป่ะ ส่งมาเรื่อยๆเราปิดรับวันที่สิบเอ็ดเราจะประกาศผลวันที่สิบเอ็ดเมษายนเพราะคลาสเรียนของครูจะเริ่มวันที่สิบสามเมษายนนะคะครูจะให้สองรางวัลฟรีรางวัลแรกนะคะก็คือจะตัดสินด้วยครูคณะทีมครูทั้งหมดจะมาเป็นคนตัดสินเองนะคะอุ๊ยมันมืดปะ เหมือนแสงมันตกอ่ะ ครูครูทำไง ให้แสงมันเกิดเพิ่มขึ้นได้โจอี้ฝากเปิดอันนี้ให้ทีอ่า โอเคอะแสงมาแล้วนะคะใช้แสงธรรมชาติคือครูจะตัดสินจากรางวัลที่หนึ่งนะคะก็คือ ทีมครูจะตัดสินว่าอะไรเด็ดครีเอทีฟสนุกตลกให้ความสุขกับคนได้กับอันที่สองคือรางวัล Popular Vote นะคะก็คือถ้าเกิดใครมีไลค์เยอะสุดแชร์เยอะสุดนะคะ เราก็จะมอบให้สองรางวัลคุณเลือกเรียนได้เลยนะคะมูลค่ารางวัลละ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะเรียนห้าวันเรียนฟรีไปเลยสำหรับใครที่รักอยากสนใจในเรื่องของการแสดงหรือไม่ได้อยากเป็นนักแสดงหรอกแต่อยากเอาศาสตร์การแสดงมาพัฒนาศักยภาพตัวเองนะคะไม่ว่าในเรื่องของคลาส improvisation ในการพัฒนาในเรื่องของเอ่อการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการด้นสดการสื่อสาร improvise จะช่วยคุณมากๆหรือคุณเป็นคนแสดงอารมณ์ไม่ได้หน้าตายหน้าอารมณ์เดียวหัวเราะและมีความสุขหน้าเดียวอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาเรียนในคลาส emotional control ได้นะคะถ้าใครอยากได้คลาสฟรีก็มาเล่นมาร่วมสนุกกับเราและก็ยังมีฟรีอีกโอ้โหวันนี้กระหน่ำฟรีชอบแจกของฟรีนะพอดแคสต์นะคะพอดแคสต์ครูเงาะกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะตอนนี้กำลังปล่อยมาพอดแคสต์พอดแคสต์ของ The Drama ก็มีแล้วก็ของครูเงาะของครูเงาะเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนา mindset ความคิดต่างๆนานาใช่ไหมแล้วก็พอดแคสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงที่เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเอาไปใช้ในการสอนลูกให้มั่นใจในตัวเองต่างๆนานาหรือใครอยากเข้าวงการบันเทิงมีคลิปเทคนิคต่างๆนานาเมื่อวานอัดแล้วแล้วครูบอกเลยว่าเป็นประโยชน์มากครูเอาลงครูที่โรงเรียนมาร่วมอัดด้วย มีคลิปที่หนึ่งก็คือวิธีการอยู่กับลูกที่เป็นวัยรุ่น ลูกที่เป็นวัยรุ่นเราจะอยู่กันยังไงยิ่งตอนนี้อยู่ในบ้านด้วยกันแล้ว เจอหน้ากันตลอดเวลาวัยรุ่นเขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาคุณพ่อคุณแม่จะอยู่ยังไงให้สันตินะ อ่าแล้วก็คลิปเอ่อ episode ที่สองของพอดแคสต์ของ The Drama Academy นะคะ ก็คือเอ่อเรื่องของถ้าใครอยากเข้าวงการอ่าแล้วกลัวพวกแบบหลอกลวงพวกว่า modeling agency แบบหลอกลวงมันมีแบบของจริงกับของไม่จริงดูยังไงเข้าวงการต้องทำยังไงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เราก็จะบอกหมดและอันที่สามอันนี้ดีมากๆเลยแชร์ exercise ค่ะแชร์เอ่อ exercise ห้า exercise ที่เราไว้ใช้สอนเด็กเล็กของเราถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนมีลูกเล็กเป็นวัยแบบอนุบาลวัยแบบสำหรับเอ่อสี่ขวบถึงเจ็ดขวบคุณจะทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้ลูกของคุณมีพัฒนาการสูงและทำให้คุณสนุกด้วยลูกสนุกด้วยไม่เบื่อนะเวลาอยู่ด้วยกันเป็นเป็น acting exercise เป็น theater game นะคะที่เราใช้กับนักเรียนของเราแต่ว่าเราเลือก exercise ที่พ่อแม่สามารถเล่นเองกับลูกได้เอามาแชร์ไว้ในพอดแคสต์ซึ่งดีมากๆไปดูเลยค่ะฟรี ใครอยู่บ้านว่างๆฟังเพลินๆไปได้ความรู้ด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ ครูก็มาแจกของฟรีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากร่วมสนุกต่างๆ นานาบางเอ่อบางอันพอดแคสต์นี่ไม่ต้องร่วมสนุกเลยแค่กดไปฟังนะคะ หรือใครที่อยากได้คลาสฟรีเอ่อเรื่องการตั้งเป้าก็แค่ add เข้าไปที่ ไลน์ แอด อันนี้ไม่ต้องร่วมสนุกอะไรแค่ add เข้าไปใน ไลน์ แอด ของครูเท่านั้นนะคะ แอดครูเงาะนะคะ เค อาร์ ยู ขีดกลาง เอ็น จี โอ อาร์ ส่วนใครที่อยากได้คลาสฟรี acting ต้องร่วมสนุกกับเรา เพราะว่าถ้าคุณรักการแสดงคุณต้องใช้การแสดงเพื่อสร้างโอกาสให้กับชีวิตของคุณนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกัน เดี๋ยวครูเงาะไป เป่าเค้กก่อน <laughs> ซึ่งเป็นการเป่าเค้กท่านี้ เราจะไม่เป่าเอาน้ำลายลงนะคะ เราจะใช้การปัดเค้กแทนนะคะ ปีนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ บุญใดที่ครูทำมาขอให้ทุกท่านมีส่วนในบุญของครูเสมอว่าเหมือนทำด้วยตัวของท่านเองนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมอนุโมทนากับทุกคนที่ร่วมบริจาคเงินเข้ามา สี่แสน กว่าบาททำให้เราสามารถซื้อ ชุด พี พี อี ไปให้แพทย์พยาบาลได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ชุด สิบหก โรงพยาบาล ครูบริจาคไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ส่งมอบไปแล้วให้กับทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยนะคะ ขอให้ทุกคนมีส่วนในบุญนี้เสมอว่าได้ทำด้วยตัวของท่านเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามกัน ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ